ทัดแต่นั้นเราจะแก่ชำเลยบนแล้วข้อนิมนต์ศักดิ์สิทธิ์ ทั้งหน่อยและย่อย จุดเทียนนะ จุดเทียนครับจุดเทียนนะ แก่บน เชิญเจ้าอ่านท่านจุดเทียนเวียนไหว้ไปแล้วก็ตั้งใจประกาศอาราธนา เจ้าเทแค่นี้ แล้วพอฐานได้เอาบนเอาไว้ พี่นวลทำเลยดิ ลายแล้วนังพระนม กมเกตว่า เมื่อเจ้าภาพสันบนบ้านตอนนานมาเมื่อถึงวันเวลาชื่นพอผามเลยไป คือเจ้าตีตีนี้ดอกพอเชิญรับภาพเลยได้ที่เขาให้คำเมย อีกเอาเวสสุวรรณนะเดี๋ยวทันใดให้ตั้งใจบังคับพอมารับเลยบน นึ่งพระภูมิและพระพายศักดิ์สิทธิ์ที่ในบ้านจงจับยานมาดูหนัง พอมาควังเหตุผล อันสัจจาคือความจริงสิ่งที่ได้บ้านบนเป็นผู้คนที่ถือธรรม ขององค์พระสัมมา ให้แคล้วคลาดคาดกันตั้งแต่ในวันนี้เพราะผู้ดีท่านถือพิน พอผู้ถือศีลนะ พูดว่าคาดก็ต้องคาดกันในเวลาเพราะสัจจาโดยความจริง นั่นเลยอันยิ่งยง ให้ท้าวเวสสุวรรณและพระภูมิพระพายพามเลยได้คาดไปทางใจประสงค์ เอาไปทิ้งในเต้วทางนะโพนะตีกลางดงไปทิ้งเสียที่คงคาหรือริมชลาเลย ไปทิ้งห้วยทิ้งน้องทิ้งคลองทำทิ้งเสียที่ในน้ำกระแสเลย ไปทิ้งไว้น้องคลองทาชลาเลยไปทิ้งเสียให้ไกล เชิญลงในฟ้าโคน ให้ได้เกจระเข้เลราเชิญโพพาไปติดมังคีนิดมังคีโนน พาไปทิ้งให้รากันให้ฟ้าโคนให้เกลียวความเดือดร้อนและเสนียดจันไร ซึ่งโตเจ้าโตรือนะอย่าท่ามซึ่งและโตเหลืองไหลครึ่งนะพออย่าท่ามเทย ให้เคลียวเจ็บเคลียวไข้และเคลียวโรคเคลียวไปให้เคลียวไปโดยเหมือนคำที่รำพัน ลูกเล็กๆเด็กอ่อนๆนะอย่าค่ายโรนหรือค่ายตัวอย่าได้สนุอย่าให้มองใจ อย่าไว้วัน พาจำเลยไปเร็วซึ่งนานวันเมื่อพอนั้นอวยอ่อนส่งพรมา เป็นพรแก้วโปรยปลายให้น้ำทิพย์เลือนลอยลิบจากสวรรค์จันเวหา ให้เจ้าบ้านท่านเป็นสุขและทุกเวลามีเงินทองไหลเข้ามาทุกวาทุกวัน พร้อมเพชรนินจินดาและช้างมาวัวควายตาลดหน้ารายไงสุขสวยสุขเยย เย้ยหมา มีแก้วเว้นเงินทองและแพร่พันในทุกวันเนืองนองไหลลงเข้ามา สิ้นผุนเกิดตานผุนเกิดเลือดลาบลอยตั้งลาบเย้ยตั้งลาบหน่อยให้ลอยก้าวนักหน้า ให้ผลทุกข์ให้ผลโศกให้ผลโรคโรคาให้แคล้วสนิทตันจันไรไปตั้งแต่วันนี้ พุทธังกาตัมมังกาสังขังให้กาให้แคล้วคลาดเหมือนคำที่ผมอธิษฐานการตุนตี ส่งผลแก้วและคุณงามตลอดทั้งความดีให้ทุกกี้ปิญโยมโนเนย ให้อายุวันนาสุขาภละพลังสะเหมือนใจที่นั่งนั่งปลาเสย พาจำเลยเลยไปทิ้งเสียเธอโทที่ในควยว่าอุ้มทิศที่ใจ ใจสวา กล่าวพระนามราเมศเหลวเกตกษัตริย์พลันสมบัติกรุงศรีอยุธยา แต่เดี๋ยวนี้สีดายศยาใจ ตัวชาญชัยได้หลักป่าน้องเขาป่าไรโซ มันแปลงกายเป็นกวางทองที่ในช่วงมันโนพบรูปโอสีดา ก็จึงพากันไป เหมือนโซนเพียบเสียบห้างเข้าตีว่างตับ ให้เขบขับสุริวงศ์ องค์หญิงเย้ย ให้เตรียมทัพโยธาจะพากันไปมุงกรุงเกยข้องวงเจ้าลงกา ว่าอยู่บุตรหนุมานว่าผู้ชาญฤทธิ์ทั่วทุกทิศเลื่อนลันสนั่นจ้า ให้แคบคับทับว่านอนได้พ้นคลาแล้วนำองค์พระรามา ไปลงกาบุรี จะบังคับยับโยมไอ้ทศกัณฐ์มาฆ่าควันเด็ดกระเด็นให้เป็นปี เมื่อต้นนั้นหนุมานคุณกระบี่นมชูลีบังคับ สิมาจัดทัพพล เฮิมหึกคึกขนองดูเฮิมหึก อึกกระทึก ทั่วหน้าโกเหลา เสียงเลือนหลันครันครืนสะเทือนพล เล่ากระบี่ถูกตนไอ้เล่ากระบี่ จับอาวุธจะนำหน้าองค์พระนารายณ์ จะพากายมุงตุงจักคอกยักษ์สี เมื่อครั้งนั้นองค์พระโยมผู้มีแสงอินทรีย์สอดส่องส่งเครื่องระยับ เกยานยูงพระพยงหงบาปูอินทนูเกี้ยวเกตเครื่องกระสัดเสร็จสับ มงกุฎเกตเพชรเวมเพรมประดับด้วยวับประจำโกนของพระนารายณ์ จับขันสิ้นดอกซ้อนเหลือจับขันสิ้น สถิตทินจากประเทศเขตวังใจ จะหนาวแรงแปลงกับซ้อนของพระนารายณ์ในตุกกายกุมพัน ที่มันขิดชั้นทา ได้เรือกงามยามดีไอ้ต้นนี้เรือกงาม นำทหารรีบข้ามโคตรคืนฟ้า เสียงสะเทือนเลือนดังไปทั่วทั้งนักขราและมุงลงกาเมืองมาน สถานที่ชุมชน ลงกาเมืองมาน ทศทิศสิผัก จอมอยากทศกัณฐ์ ทศทิศสิผักนี่จอมอยากทศกัณฐ์เมื่อครั้งนั้นปกป้องรองวางองค์ ทศกัณฐ์ผู้เป็นหัวหน้าในเวียงวงได้ดำรงเกียรติศักดิ์เป็นลักชัย ได้นำนางสีดา นักทัน มาอยู่ในสวนควัน แต่ดวงจันทร์ไม่อยู่ไว้ ปลอบเท้าปลอบไม่ลงรักอสิกับยันชัยแขนใจเป็นปอมเจ้าจอมมาร ลงความสวยลงความงามของสีดาดูใบหน้าเรมเกมยอมวัน สีดาไม่ลงใจในใจของจอมมารจนทหารมากราบทูลข่าวมูลมาพระราชา ว่าเดี๋ยวนี้องค์พระรามได้ตามติดมาสถิตอยู่หน้าเมือง ของยักษ์ซา พร้อมไปด้วยพระพลโยธาเล่าว่านอนเข้ามาเต็มไปด้วยเล่าว่านอน วังเหลวแน่นแข็งเครื่องเหมือนไอ้ทุกทรพิษ เหมือนซ่อนเพียบเสียบติดเหมือนกับทุกผิดซ่อน เพราะฉะนั้นเตรียมโยธาพลากรจะรันรนกับองค์พระรามที่มันติดตามมา สอดทรงเครื่องรุ่งเรืองระยับสอดสนับเร็วระบาย ทั้งซ้ายและขวา คนที่หนึ่งบังคับจับกระทาคนที่สองมาราจับบทสีเพชร คนที่สามจับควานทะยานโพ้นจะจับโยนฆ่าควันให้ตายเม็ด คนที่สี่จับพระขันนั่นเป็นเพชรคนที่ห้าโจมยักษ์เพชร จับสามหามสี่หยุด คนที่ยกบังคับจับใจท่าทองมันลอยลงจากสวรรค์บนเลยชั้นสูงสุด คนที่เจ็ดโอหอกหมูกระซักยักษ์จึงหยุด วังจะลางมนุษย์ได้หมดประโคดหมดปราณ คนที่แปดบังคับจับซ้ายขวาคนที่เก้ามาราเกลียวกลาน จับพระขันแก้วกายสิทธิ์หรือยิบมาไม่นานตะโกนสิบข้องมารทยาดมา จับดอกซ้อนหมูกระซักก็อยากประจำชีวิตที่สถิตอยู่ในเมือง มานานนักหนา ได้ฤกษ์งามยามนี้มีเวลาออกไปเจอพระรามา
พันนู่นน่ะนู่นมาทำมาเลย
ที่หน้าสนามรบ ขาดแล้ว